หน้าเลยนู่น หน้าเลย อันนี้ขอแซงหน่อยอายุเกิน ใส่จ้ะทอง อ่ะทางผมเลยจ้ะ ก็ขอบคุณอาจารย์กุ้งนะครับที่มาช่วยถ่าย หิวข้าวเลย ทางนี้จ้ะ
จะได้จะค้าจะขายจะพูดจาจะได้ไม่ติดขัดจะไปสัมภาษณ์งาน จะได้กล้วยกล้วยทำอะไรจะกินมากกว่านั้นก็ได้นะแล้วแต่เราไปฝากญาติพี่น้องเรา นี่แหละเขาเรียกว่าพิธีโบราณนะท่านเคยได้ยินเอ๊ะทำอะไรกล้วยกล้วยแต่ถ้าเราไม่ทำไม่ให้มันเกิดพิธีกรรมขึ้นมันจะทำได้ไหมล่ะ นะสาธุสาธุสาธุ
ลงชื่อไว้นะคะแล้วก็เขียนเบอร์โทรครั้งที่หนึ่งจ้า
เราก็ว่าตามอาจารย์นะ
ต่อจากรอบ
ข้าพเจ้ากำจัดปัดเป่า สิ่งที่ไม่ดี สิ่งชั่วร้าย โรคภัยไข้เจ็บ อุบัติให้ห่างไกล จากตัวข้าพเจ้า ด้วยพระคาถา สมุหะเนยยะ ดังๆหลวงพ่อได้ยินสมุหะเนยยะ สมุหะนติ สมุหะคตา พัทธเสมายาลอย ยะหลุด ถอยเลื่อนด้วยถอยเลื่อนเคลื่อนด้วย นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโธนะ เสติ ประสิทธิเมนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโธนะ ยกผ่านขึ้น ให้สุดแขนสุดมือ ให้หลุดพ้นจากดวงดับอับโชควาสนาให้หลุดพ้นจากราศีไม่ผ่องใส ให้หลุดพ้นจากให้คนอื่นไปทำแท้งให้หลุดพ้นจากตัวจากดวงวิญญาณเด็กให้หลุดพ้นจากความยากจนให้หลุดพ้นจากปัญหาร้อยแปดพันเก้า ขอให้เรานึกถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณให้หลับตา ถ้าเรานึก นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา อิ ติปิโส สุวรรณโน โน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโม พุทธายะ ท้าว เวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ เอาล่ะก็นำ พานลง หลวงตาพระครูวิบูลย์พัฒนกิจปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าวาดวัดหัวกระบือ นะท่านเองก็จะเป็นรายต่อไปนะที่จะมีโชคมีลาภ นะบางคนถูก3ตัวตรงๆบางคนไม่เคยถูกหวยเลย นะก็ได้โชคได้ลาภมานะเพราะฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณวัดหัวกระบือนี่ ความดัง ไม่เป็นรองใครนะอาจารย์บอกให้ นะความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
วางอย่างนี้มองผมนี่ต้องไปยิ้มกับอะไรมอง นี่นะสัมผัสไว้อย่างนี้นะ